ลูกใจเย็นเอาแม่สดแล้วลูก
จะโอ้ไม่
ต้นหลิวใจเย็นลูก
ไม่นะแม่ดู
แม่กดไลฟ์สดไปแล้วไม่เป็นไรแม่รอได้ลูก
แม่ ไม่ หัวร้อน
อ่า ค่ะ
แม่ดู
สวัสดีค่ะเจี๊ยบนะคะวันนี้เจี๊ยบมาอีกแล้วนะคะ <laughs> เจี๊ยบนะคะมาอีกแล้วตอนนี้ก็วันนี้ไม่ได้มาไลฟ์สอนเรื่องกฎจักรวาลหรืออะไรนะคะแต่ว่าจะมาสอน เราจะมาดูกันว่าเด็กสิบขวบเขาทำอะไรกันบ้างนะคะเหล่าเพื่อนๆเด็กสิบ
ไม่นะแม่มัน มันรอนานนะแม่
ไม่เป็นไรครับลูก เหล่าเด็กสิบขวบเขามีความคิดแล้วเขาทำอะไรกันบ้างนะคะอันนี้มันก็เป็นการ ทดลองของเจี๊ยบเช่นกันเจี๊ยบก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าตอนสิบขวบนั้น
เดี๋ยวเราส่งรูปไปนะแมปที่เราสร้าง
เรายัง สิบขวบเรายังไม่ได้ทำอะไรกันขนาดนี้เลยนะแต่ว่าเด็กสิบขวบในสมัยรุ่น Gen Z เขาทำกันขนาดนี้ก็นั่นก็คือ วันนี้ก็จะมาเกริ่นก่อนนะคะก็ในเรื่องของ
เดี๋ยวเราขอออกกลุ่มแล้วเดี๋ยวเราส่งรูปไปให้นะ
วันนี้จะให้ลูกดิฉันนะคะสอนเรื่องการสร้างแมปนะคะในเกม Roblox นะคะ ต้นหลิวดูเนี่ยมันขึ้นอะไรละ
ว้าว
คือตอนแรกอะ่ะ
รออีกหนึ่งล้านปี
คือคือตอนแรกอะ่ะลูกกำลังโหลดโหลดแมปก่อนนะคะแต่ทีเนี้ยแบบว่า มันอินเทอร์เน็ตมันน่าจะ น่าจะ แรงไม่พอหรืออะไรมันก็เลยดาวน์โหลดต้องดาวน์โหลดใหม่เนาะ อืมก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมา สอน Robux สอนวิธีสร้าง map ใน Roblox นะคะ
โลบอก
เออ Roblox นะคะ
โลบักอันนั้นมันเงิน
หลายๆคน เออ Robux มันเงินเนาะ ที่ที่เจ๊เคยบอกไว้ว่าเดี๋ยวจะให้ลูกชายนั้นไลฟ์สดสอนวิธีสร้าง map นะคะ เด็กๆหลายๆคนก็อาจจะ สนใจในเรื่องนี้หรือใครบางคนก็อาจจะสนใจในเรื่องนี้นะคะ
โลบอกในโลบอก
ก็มาดูย้อนหลังได้เดี๋ยวเจ๊จะแฮชแท็ก Roblox ไปแล้วกันนะคะมันจะได้แบบว่าขึ้นขึ้นเป็นแฮชแท็ก Roblox นะคะวิธีสร้าง map อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะรอสักครู่นะคะตอนนี้กำลังโหลดอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ
อืม
ใจเย็นครับลูกเดี๋ยวจะตัดไปที่หน้าจอหน่อย
เนี่ยมาแล้วรอแป๊บนึง
อ่ามาละเริ่มมาละ อันนี้เด็กสิบขวบเขาทำอะไรกันนะ เดี๋ยวเราจะดูไปที่หน้าจอเลยนะคะโค้ดที่หน้าจอนะคะเริ่มแรกเลย อันนี้ลูกดิฉันเองไม่ใช่คนอื่นนะคะลูกดิฉันเองนะคะชื่อต้นหลิวนะคะต้นหลิวหวัดดีผู้ชมหน่อยลูก
ว่าไงครับ
หวัดดีครับลูกนะคะอายุสิบขวบไม่ถึงสิบนะอายุเก้าขวบโทษที
เก้าแต่แต่จะจะใกล้สิบแล้วเพราะใกล้วันเกิดแล้ว
ก็คือเดี๋ยวพอถึงวันเกิดก็จะสิบขวบแล้วล่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปให้ก่อน
เนาะ อ่ะ อันนี้ลูกเดียนก็ เดี๋ยวขอดูหน่อยกล้องมันไม่ค่อยชัดแม่จะเช็ดกล้องหน่อยเนาะ อ่ะโอเคแล้วนะคะเป็นระดับ Full เอช ดี แล้วอ่ะ เดี๋ยวจะโค้ดไปใกล้ๆหน้าจอเลยนะคะ เผื่อใครๆต้องการนะคะ ที่จะแบบว่า คิดดูแล้วกันนะคะ เด็กอายุเก้าขวบนะคะ กลุ่มเด็กอายุเก้าขวบเขาสามารถที่จะ อ่า เล่นเกมระดับโลกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว แต่ว่าลูก
โอเคนะครับ
แต่ลูกดิฉันสุดยอดกว่า เพราะว่า
แล้วสิค่ะ
สามารถสร้างแมปนี่นะคะ อ้าว เดี๋ยวเริ่มเลย เริ่มเลย
อือฮะ
นะคะ เริ่มเลยค่ะ
อันดับแรกนะฮะ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจุดตรงเนี้ย ตรงนี้กับสามอันนี้ color แล้วก็ material อะไรผมอ่านไม่เป็น แล้วก็ part เนี่ยครับ
อืม
คือ part เราสามารถเลือกได้สี่แบบนะครับ เป็นบล็อก
อืม
เป็นวงกลม สามเหลี่ยม แล้วก็หางหัว อือฮึ
Cylinder อืม
แล้วก็อันนี้คือเราจะเลือกพื้นผิว เดี๋ยวผมสมมติให้ดู อ่า สมมติ สมมติผมเอา part มา อันนี้มันเป็นปูนอยู่ใช่ไหมครับ ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็น อ่า กระจก เอ้ย อะไรดี พื้นหินแบบนี้
อืม
มันก็จะเป็นได้ มันจะมีอย่างอื่นมากมายที่ให้เราเลือกนะครับ อ่า แล้วก็สี มันจะมีสีหลากหลายเลยครับ มีสีแค่ให้แค่นี้ครับ แต่ว่ามัน เออ ส่วนมากผมชอบสีนี้มากกว่า มันดูสวยดี โอเค
อืม
แล้วก็ แล้วก็จุดสำคัญมากๆเลยฮะ คือสีตัวเนี้ยฮะ
อืม แม่ทายอยู่ลูกแม่
เนี่ย สีตัวเนี้ยที่ผมเลื่อนเมาส์อยู่นะครับ
อ่า
มัน
อืม
มันมีประโยชน์มากเดี๋ยวผมให้ดู อู้ คุณกดคลิกค้างแล้วก็เลื่อนเอาไปตรงไหนก็ได้ที่คุณต้องการ
อืม
อ่า อันนี้คือผมจะสามารถจับได้แล้วก็ขยับได้ครับ กดคลิกแล้วก็เอาเมาส์ไอ้นี่ไปมาแค่นี้ครับง่าย แล้วก็อันนี้คือเราจะสามารถขยับบล็อกขึ้นลงซ้ายขวาอะไรตามที่คุณต้องการได้นะ แล้วก็ อันนี้คือตัว ตัวที่สามารถยืดอันนี้ได้นะ เดี๋ยวผมนี่ครับ ผมทำเป็นบล็อกแบบนี้นะครับ
อ่า ยืดแบบนี้
นี่ครับ ผมเป็นทำเป็นบล็อกสีฟ้านี้ แล้วก็ส่วนอันนี้คือเราจะสามารถหมุนไอ้นี่ได้นะครับ ดูครับ
อืมได้รอบ
มันหมุนได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย จื้อ
อืม
อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งสร้างใหม่ๆนะครับ เมื่อก่อนผมก็เคยใช้ตรงนี้แต่มันไม่มีประโยชน์ผมสร้างเองดีกว่า แล้วก็ตรงนี้คือถ้าสมมติผู้เล่นใหม่อ่ะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมไปกดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะว่า
อืม
อ่ะ คือ กดตรงเนี้ยครับ
ต่อตรงนี้อ่ะตรงนี้
มันจะเป็นการสมมติผมมีบล็อกหนึ่งละ
อ่ามีบล็อกหนึ่ง
ผมเอาออกจึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะได้อีกบล็อกหนึ่ง
อ๋อดึงมาได้อีกบล็อกหนึ่ง
คือ ผมมีบล็อกอันนี้ใช่ไหมผมอยากได้เพิ่มมาผมขี้เกียจ copy แล้วทำใหม่ ผมก็กดอันนี้ครับ เห็นไหมครับ
กดอันไหนอ๋อโอเค
พอกดได้แล้วครับ ผมก็ลากมันออกมาครับ แต่ถ้า แบบนี้ครับ ถ้าผมทำแบบนี้ จึ๊บ ถ้าผมทำแบบนี้ มันจะไปทั้งอันเลย ซึ่งให้คุณทำแบบนี้แล้วก็ดึงออกมาแค่นี้ครับง่ายมาก
อืมหมุนหมุนเออ
แต่ถ้า
เดี๋ยวดูนี่ อ่ะ
แต่ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้พอผม copy มา มันจะไปอยู่ด้านบน มันจะไม่อยู่ด้านในแบบเนี้ย มัน มันไม่สมจริง ผมว่า
อืม
โอเค แล้วก็ อ่า ตรงไหนนะเนี่ย อันนี้คือการปรับ ให้มันสามารถเลื่อน เลื่อนอะไรได้ เอ่อ คล่องขึ้นเนี่ย เดี๋ยวดูนะ ผมปรับเป็นศูนย์
อ่า อ่าเป็นศูนย์
คือตอนแรกผมเป็นหกใช่ไหมตรงเนี้ย
อ่าเป็นหก
ผมเป็นหก แล้วผมจะ อ่า แป๊บนึงนะฮะ ชึบแป๊บนึงนะ อ่ะผมตอนนี้ผมปรับเป็นศูนย์ แล้ว อ่า เดี๋ยวผมปรับตรงนี้เป็นศูนย์จำตรงนี้คือ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ผมปรับอะสังเกตนะครับ มันจะลื่นขึ้น เดี๋ยวผมปรับเป็น ศูนย์จุดห้า
อ่าศูนย์จุดห้า
เดี๋ยวเอาหนึ่งสิบก็ได้ครับ
อ่าสิบ
พอผมเอาสิบเห็นไหมครับ
มันจะ
มันจะแบบ
ช้า
มัน มันไม่ได้ช้า แต่ว่ามันไม่ มันขยับมันดูเนี่ย
มันลำบากใช่ไหมลูก
ใช่
อืม
ถ้าเราส่วนมาก เออ คนหลายคนเขาชอบปรับเป็นศูนย์นะ เพราะมันสวยงาม มัน เออ สร้างได้ง่ายอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เนี่ยผมเนี่ยลื่นมากเลย
อืม
แล้วก็ อีกจุดหนึ่งอ่า คือ ส่วนมากผู้เล่นที่มือใหม่ เขาจะชอบใช้ตรงนี้กัน แต่ว่า
อืม
ผมจะสอนอีกวิธีหนึ่ง วิธีทำแมปให้สวยๆ คุณต้องไปปรับกราฟิกตรงนี้ เคเอ่อ โชว์ลิงอะไรสักอย่างเนี่ย
อ่า show detail จ้ะ
อ่า คุณกดเลย
show detail อ่ะกด
แล้ว แล้วสมมุติ อันนี้คือจุด spawn นะ จุด spawn ก็คือจุดเกิดของเรานะครับ
อืมจุดเกิด
ถ้าเราเอาจุดเกิดออก เดี๋ยวผม test เล่นนะ ถ้าจะสมมติคุณสร้างเสร็จแล้ว คุณจะ test เล่นคุณก็กดตรงนี้ครับคำว่า play
กดคำว่า play
แล้วก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับรอโหลด
อ๋อรอมันโหลดแป๊บหนึ่ง
ไม่ครับมันของผมมันอาจจะโหลดนานเพราะของผมสร้างแล้วมัน มันใช้บล็อกเยอะ เออ
อืมอยู่ที่การตลอดนานอยู่ที่บล็อกด้วยใช่ไหมลูก
ตอนตอนแรกผมไม่ได้ใส่จุด spawn เอ้ย ตอนแรกผมใส่จุด spawn คือจุดเกิดใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมลบ อ่ะ ดูดิครับ ตอนแรกผมวางไว้ตรงกลางแต่ทำไมผมมาเกิดตรงเนี้ยนั่นแหละครับ คือคุณไม่ได้วางจุด spawn มันจะเกิดไปมั่วๆ ถ้าคุณวางจุด spawn เนี่ย spawn อันเนี้ยครับ
อืมสปอนตัวนี้
พอคุณกด แล้วมันจะได้อันนี้มา
อืม อ่า
เป็นลวดลายคุณจะแต่งยังไงก็ได้ตามใจคุณ
อ๋อ
แล้วก็ โอ๊ย เออผมเผลอลบไปมาหนึ่งนะครับ อ่าแป๊บนะ
เดี๋ยวนะครับลูกอ่าเป็นศูนย์
อ่า
ศูนย์จุดห้าตรงนี้ก็เป็นหก
โอเค
อ่าจุดกำเนิดของตัวจะอยู่ตรงนี้นะคะอย่างที่ลูกชายบอก
ตอนแรกผมเกิดตรงนี้ใช่ไหมมันเกิดมั่ว
อืม
แต่ผมอยากจะให้มันเกิดตรงนี้ ผมอยากจะให้มันเกิดตรงก้อนหินก้อนนี้
อืม
อ่ะ ผมลองเทสรถนี่ครับ มันจะเกิดตรงก้อน
อ่า
มันจะเกิดตรงที่คุณสมมติคุณย้ายไปตรงก้อน ตรง ตรงนี้ มันก็จะไปเกิดตรงนั้นอะไรประมาณนี้ ง่ายมากเลยครับ
อืม
แล้วก็ยังไม่จบนะครับ แล้วก็อันนะครับผมวางไว้ที่เดิมก่อน ชึบ โอเค แล้วก็ผมจะสอนสร้างเทคนิคการสร้างต้นไม้ สร้างสะพานแบบนี้
อืม
แล้วก็สร้างพื้นดินแบบนี้ให้มันสวยๆแบบเนี้ยครับ แล้วก็
อืม
ถ้าสมมติ อ่า ผมสร้างบล็อกนี้ขึ้นมา
อืมเอาพอร์ตพาร์ท
อ่าฮะ แล้วผมสร้างรอย แล้วคือเดี๋ยวผมย้าย teleport มาตรงนี้ก่อน ผมจะได้เห็นเลย มันลอยอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนนี้มันลอยอยู่ เดี๋ยวพอเราเข้าเกมแล้วใช่ไหมล่ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเข้าเกม อ่ะ เนี่ยครับ เห็นสังเกตเลยฮะ เมื่อกี้บล็อกมันตกลงมา ใช่ครับ เออโทษครับ เมื่อกี้บล็อกมันตกลงมา คือถ้าคุณ
อืม
คุณไม่อยากให้บล็อกมันตกลงมา อันนี้คือจุดสำสำคัญของเกมเลยนะ เพราะว่าทุกทุก map ทุกเกมเขาจะต้องใช้อันนี้กันอยู่แล้ว เนี่ยครับ พอกดไป
กดไปที่
ตอนแรกคือ ทุกคนน่ะ เออทุกคือว่าผู้เล่นใหม่มันจะมีแค่ตรงเนี้ย
ตรงไหน
แต่ให้คุณเนี่ยมันจะมีแค่ช่องนี้ให้คุณเลือก
อ๋อตรงนี้คุณเลือก
แต่ถ้า คุณ ตกกดไปที่วิว
อืม
แล้วเห็นคุณเห็น Expo กับอะไรอะไม่อ่าน
property
นั่นแหละครับ กดไปสองอันเลยมันสำคัญ พอไปนะครับ พอคุณได้ไม่ต้องกด Expo ก็ได้ครับเกด
กดแค่ property
กด ก็ได้ครับแล้วก็
อืม
เออเห็นตรงอันนี้ไหมครับไอ อ่า เนี่ย ให้คุณกด
Enter
กดกดครับ มันจะกดติ๊กใช่ไหมครับ
อืม
ตอนแรกผมวางแล้ว มันจะตกใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อืม
มันจะตกไหมอะ เนี่ยมันไม่ตกนะครับ มันลอยได้เนี่ย
อ๋อลอยอยู่บนอากาศ
คือมันจะอยู่กับที่ครับ มันจะอยู่อยู่กับที่
อื ม
แล้วก็ ถ้าคุณ อยากจะสร้างอ่ะ อันนี้คือการปรับให้มันล่องหน เห็นชัด อันนี้คือปรับให้มัน เข้ากับ เออ
เดี๋ยวนะ
ให้มัน
เดี๋ยวไม่ทัน อ่า
คุณเห็นไหมครับ เห็น พอเห็นในตรงอันนี้ไหมครับ
อ่ามันเป็นแบบล่องหนเนาะ
ใช่ครับ ผมไปปรับมัน
ปรับตรงไหนเอ่ย
ปรับตรงนี้ครับ อันนี้คือการล่องหนไม่ให้มันล่องหนนี้ อันนี้ศูนย์คือมันจะปกติพอเราไอ้นี่ปุ๊บ
อืม
มันจะล่องหน
อ๋อเป็นล่องหน
ซึ่งเกมส่วนใหญ่เขาชอบทำแบบนี้ เพราะว่าเขาจะสามารถทำเป็น barrier เกมได้ barrier เกมก็คือ จุดป้องกันไม่ให้เออผู้เล่นเขาตก map อะไรประมาณเนี้ยฮะ
อื
เนี่ย
มไม่ให้ตกแมป
แล้วก็เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ อันนี้คือเป็นกำแพงผมไม่เห็นใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ
อ่ะ
ผมเดินผ่านไม่ได้
อ๋อ ใช่เพราะมันเป็นกำแพงกั้น
มันเป็นกำแพงกั้นมันล่องหนเนี่ยฮะ
โอ้เยี่ยมเลยแม่ก็เพิ่งรู้นะเนี่ย
แล้วก็ เดี๋ยวผม เอ่อจะไม่แล้วมีอะไรบ้าง อันนี้ยูโรไม่เกี่ยว อันนี้อันนี้คือ คนเก่งๆเขาจะชอบใช้กันมันเป็นเมนูหลักที่สำคัญ แต่ว่า คนมือใหม่เดี๋ยวผมสอนกันอ่า แล้วไอ้พวกเนี้ยนะครับ คือเกมทุกเกมอ่ะเขาจะเรียกว่าเขาจะมี อีกอย่างหนึ่งเรียกว่า script script ก็คือ นะครับ คุณกดคลิก คลิกขวา
อ่าคลิกขวา
มันจะเกิดอะไรบลาบลาบลาขึ้นแบบนี้ครับ ไม่ต้องไปสนใจ
อืม
เห็น insert object ไหมครับ
อ่า insert object
กดไปมันจะมีให้เลือกเลย โอ๊ย อะไร เอออย่าเพิ่งไปสนใจพวก นี้ครับ เพราะว่ามันยากมาก ผมก็บางอย่างผมรู้อย่างอย่างบางอย่างผมก็ไม่รู้นะครับ เห็นเห็นตอนนี้ไหมครับ script อะ
เดี๋ยวนะคะ
เห็นไหมครับ
สคริปต์อ่าโอเค
นั่นแหละ กดไป มันจะมี Petal Hello World เขาเขาก็แค่ทักทายเรา
อ่า print hello world
แล้วก็ สมมติสมมติ คือมันเป็นบล็อกปกติมันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมแต่ว่าผมจะทำให้มันถ้าโดนบล็อกนี้แล้วมันจะตายได้แป๊บนึงนะ
อืม อ่าทำยังไงเอ่ย ไปที่อะไรคะเมื่อกี้เนี่ยลาวา
แป๊บนึงนะครับ ไม่ไม่ต้องก็ได้ครับคือคุณต้อง search ใน YouTube ครับเพราะว่าไอ้พวกสคริปต์พวกเนี้ยไอเขาเรียกว่าอะไรนะแม่
อ่า insert quiz อะไรเนี่ยนะ
สคริปต์อะ ไม่ไม่ไม่ไอเนี้ยอันเนี้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมให้ดู
อ๋อสคริปต์สคริปต์
อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละครับคุณก็เดี๋ยวผม copy ตรงนี้มาก่อนแป๊บนึงนะครับนะครับผม copy มาผมลบมันไปอ่ะลบลาวาไปแล้วผมจะให้มันโดนแผ่นนี้แล้วผมตายคือคุณ Control C แล้วก็ Control V
Control C และ Control V นะคะ ฟังด้วย
อ่ะฮะแล้วก็แล้วก็นะครับผมลอง test เกมก่อนนะผมมีแผ่นไม้ตรงนี้ผมเดินปกติเหมือนคนใช่ไหม
อ่า
พอผมไปโดนเนี่ย
ไปโดนบล็อกนั้นตายทันทีนะคะ
ผมตาย ตายทันทีนะครับเพราะว่า
อันนี้คือสร้างสร้างสคริปต์เนาะ
อ่าฮะสคริปต์มันมีหลายอย่างที่คุณคิดนะครับ
อ่า มีหลายอย่าง
สคริปต์เดี๋ยวผมให้ดูอ่าแป๊บนึงนะครับ
อ่า ไปที่
ไม่ไม่อันนี้แค่ผมจะ search ให้ดูนะครับว่าสคริปต์สคริปต์มันมีความสำคัญยังไงแป๊บนึงนะเนี่ยครับสคริปต์เนี่ยครับ
สคริปต์ลูกสคริปต์
มันจะมีเพียบเลยเนี่ย
อืม
อันนี้บีเจนอะไรอ่ะแม่อ่านให้หน่อย
นะ beginner skipping
น่ะ how to script อะไรเนี่ยเห็นนะครับเนี่ยสคริปต์เขาเขาเรียกว่าเนี่ยมันมันมีหลายอย่างมากกว่าที่คนคิดเนี่ยสคริปต์สามารถสร้างทุกอย่างได้นะคะคีย์การ์ดก็ทำได้ make gun ก็ทำได้คุณต้องศึก
อันนี้คือ search เพื่อไปไปไปโหลดมาเหรอคะ
ใช่ครับคุณต้องศึกษาเนี่ย teleport ยังทำได้เลยครับ
อืมทำได้ทุกตัว
คุณต้องไปศึกษาเอาเองเพราะบางสคริปต์ผมก็รู้บางสคริปต์ผมไปนะอันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับไอเอฟเฟกต์อันเนี้ยคือผมจะสอนในคลิปหน้า
อืม
ผมแป๊บนึงนะ
ใครครับลูก
อันเนี้ยสคริปต์เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปหน้าฮะ
อ่า โอเค
เดี๋ยววันนี้มีเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอาเท่านี้เองเหรอลูก
แค่นี้ครับ
อ่ะสวัสดีครับใส่หน้าจอหน่อย
สวัสดี
อ่า โอเค เดี๋ยวแม่ไลฟ์ตอนไลฟ์จนจบหน่อยหนึ่ง
โอเค
อันนี้ก็เป็นในเรื่องของเด็กอายุเก้าขวบที่เขาทำกันนะคะอ่าก็เป็นการสร้าง
ฮัลโหล ฮัลโหล
map เดี๋ยวจะ แฮชแท็ก Roblox สร้าง map ไปนะคะ
เออ
เดี๋ยว
โอเคสอนเสร็จแล้ว
เดี๋ยวตอนหน้ามาแล้วเดี๋ยวให้
สอนแมปเสร็จแล้ว
ลูกชายนะคะมาสอนใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ